ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตสั้นๆครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ คลิปนี้กับอีกสองคลิปข้างหน้าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะว่าผมถ่ายมาแค่ช่วงเล่นเวทนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ถ่ายอย่างอื่นมาด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นหลังนะครับ ผมจะเปิดด้วย lat pull down แล้วก็ตามด้วย cable row แล้วก็ปิดด้วยอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ได้กำหนดว่าเป็นท่าไหนตลอดนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าสมมติเราขี้เกียจครับ คือมันเครื่องเดียวเนี่ยผมก็เล่นไปได้สองท่าแล้วนะครับ ตัว row กับ lat pull down มันใช้เครื่องเดียวกันนะครับ แล้วผมก็ค่อยหาอีกท่าหนึ่งมาเติม แล้วก็จบการเล่นเลยนะครับ คือมันสามารถเล่นทุกอย่างที่ผมถ่ายมาเนี่ยภายใน สามสิบ นาทีคือได้แน่นอนเลยครับ หลักๆผมก็จะทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับที่เล่นหลัง แต่ว่าก็จะมีปรับเปลี่ยนบ้างครับ เพื่อไม่ให้มันแบบซ้ำจุดเดิมซะจนเกินไปนะครับ ท่าอื่นก็อาจจะเป็น barbell row หรือว่า deadlift ผมก็จะใส่มาบ้างนะครับ แต่หลักๆมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ครับผม ทุกอย่างผมจะพยายามเล่น สาม เซตนะครับ เซตละ แปดถึงสิบสอง ที ไม่เกินนี้ครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม